ไม่ ข้าแค่ พวกเขาผิดหวังในตัวข้า ข้าทำงานผิดพลาด ข้าจะกลับไปหาพวกของข้าได้ยังไง ข้าแบกรับความผิดหวังนี้ไว้ไม่ไหวหรอก
งั้นเจ้าจะกลับไปทำไมกัน
ฮะ
สวามิภักดิ์ให้กับข้าซะสิ แล้วเจ้าจะได้สิ่งที่เหนือกว่าที่เจ้าเคยเป็นแน่ ส่วนความผิดหวังในใจทั้งหมดของเจ้า ข้าจะเป็นผู้แบกรับมันไว้เอง จงฟังให้ดีเหล่าทหารผู้ซื่อสัตย์ของข้า นี่คือผู้บัญชาการกองทัพใหม่ของพวกเจ้า Paigesha Bell